แฮปปี้ ฉันอยากให้เธอเล่าให้ฉันฟังหน่อยว่าสภานักเรียนโรงเรียนของเรามีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนอย่างไรบ้าง
เธอเนี่ยมันขี้สงสัยจังเลย มามารอบนี้ฉันพูดยาวๆครั้งเดียวเลยนะ สภานักเรียนกับการมีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน สภานักเรียนต้องดำเนินงานโดยอาศัยการมีส่วนร่วม ในกระบวนการการขับเคลื่อนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบประกอบด้วย 1. การกำหนดแผนงาน โครงการ กิจกรรม 2. การจัดตั้งชุมนุม ชมรม 3. การประชุม 4. การลงมือปฏิบัติกิจกรรม 5. การประเมินผล 6. การรายงานผล สภานักเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยตามวิถีประชาธิปไตย 3 ประการ คารวธรรม เช่น การทำความเคารพ ยิ้ม ไหว้ ทักทาย สามัคคีธรรม เช่น การร่วมมือ ช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อ เผื่อแผ่ ปัญญาธรรม เช่น การใช้เหตุผล การแก้ปัญหา การรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น สภานักเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามคุณลักษณะ 3 ประการ 1. ความพอประมาณ 2. ความมีเหตุผล 3. การมีภูมิคุ้มกันในตัว สภานักเรียนดำเนินการจัดกิจกรรม ส่งเสริมพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 9 ประการ 1. รักชาติศาสน์กษัตริย์ 2. ซื่อสัตย์สุจริต 3. มีวินัย 4. ใฝ่เรียนรู้ 5. อยู่อย่างพอเพียง 6. มุ่งมั่นในการทำงาน 7. รักความเป็นไทย 8. มีจิตอาสา 9. กตัญญู สภานักเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมสิทธิเด็ก 4 ประการ คือ 1. สิทธิที่จะมีชีวิต 2. สิทธิที่จะได้รับการปกป้อง 3. สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา 4. สิทธิที่จะมีส่วนร่วม สภานักเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมดังนี้ 1. Thailand 4.0 2. ความเป็นประชาคมอาเซียน 3. ความเป็นพลโลก สภานักเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนการเลือกตั้งดังนี้ 1. การรณรงค์เผยแพร่ความรู้การเลือกตั้งสู่โรงเรียน ท้องถิ่น หรือระดับชาติ 2. การเลือกตั้งสภานักเรียน 3. การมีส่วนร่วมในการเลือกตั้งท้องถิ่นหรือระดับชาติ สภานักเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมโดยการนำหลักธรรมาภิบาลสู่การปฏิบัติภายใต้เงื่อนไข 6 ประการ 1. หลักนิติธรรม 2. หลักคุณธรรม 3. หลักความโปร่งใส 4. หลักความมีส่วนร่วม 5 หลักความรับผิดชอบ 6 หลักความคุ้มค่า สภานักเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทั้งในโรงเรียนและชุมชน สภานักเรียนดำเนินการประเมิน สรุปและรายงานผลการจัดโครงการกิจกรรมการมีส่วนร่วมของสภานักเรียนอย่างชัดเจนในรอบ1 ปีการศึกษา
หู สุดยอดไปเลยเธอ ฉันอินกับสภานักเรียนขึ้นมาเลย
เบสวันนี้ฉันคงต้องขอตัวก่อนนะเพื่อน เพราะฉันต้องไปช่วยพี่ๆเตรียมการต้อนรับคณะศึกษาดูงาน ไว้คุยกันต่อนะเพื่อน
โรงเรียนเรานี่ก็เนาะ ตั้งแต่เป็นโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน คนก็มาศึกษาดูงานเยอะเลย สงสัยต้องขยายประตูโรงเรียนแล้วมั้ง
เธอก็พูดเว่อร์
ฉันแซวน่ะ หยอกหยอก